ขอโอกาสครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อพระครูไพโรจน์กิติยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเบญจลักษ์เจ้าวาดวัดพระเสียวที่เคารพอย่างสูงและท่านอาจารย์พระครูเมธีปัญญาภิวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอนนคูนและครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพ แล้วก็ขอเจริญพรท่านประธานฝ่ายฆราวาสท่านสสธนากิจไพบูลย์ชัยสสศรีสะเกษเขตสามและญาติโยมผู้นำชุมชนพร้อมด้วย พุทธบริษัทชาวพุทธทุกคนทุกท่าน ในช่วงที่ครูบาอาจารย์ซึ่งวันนี้ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อ พระครูสิริปริยติการ รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษที่กำลังจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธี มอบตราตั้งและพัดยศ แก่หลวงพ่อพระครูสุตตวราทรเจ้าคณะตำบลหนองงูเหลือมในวันนี้ในช่วงโอกาสนี้ขออนุญาตกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์เมื่อประธานสงฆ์มาถึงความพร้อมก็จะได้บังเกิดขึ้น
นะครับญาติโยมกลุ่มวัดบ้านเก่าบัว
โอกาสนี้ขออนุญาตกราบนิมนต์
นะครับของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับได้ถวาย
หลวงพ่อพระครูเมธีปัญญาภิวัฒน์
นะครับ พระอาจารย์พระครูพรหม
เจ้าคณะอำเภอนนคูนวัดหนองปลาเข็ง ท่านอาจารย์พระมหาสนองขันติพโร เรียนธรรมเก้าประโยครองเจ้าคณะอำเภอกันทรลักษ์
ลมนะครับปลาลมนะครับ
วัดสิริวราวาส
เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์
หลวงพ่อพระครูเกษมธรรมภูสิทธิ์
ของญาติโยมนะครับ หรือ
รองเจ้าคณะอำเภอเบญจลักษ์วัดหนองมูเหลือมเหนือ
ตาเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์นะครับ ขอโทษขออภัย
หลวงพ่อพระครูอุดมธรรมวิชัยเจ้าคณะตำบลสังเมฆเขตสามวัดป่าไม้พัฒนา
นี่นะครับญาติโยมเดินทางมาด้วยกัน
หลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมาลังการ
เป็นตัวแทนของญาติโยมกลุ่มวัดบ้านเก่าบัวนะครับ
เจ้าคณะตำบลกุศลเขตสอง วัดเขตหนึ่งครับขออภัย
จากลา ลูกตานะครับ
เจ้าคณะตำบลกุศลเขตหนึ่งวัดนารังกาวราราม
อาจารย์พระครูธรรมสาราคมนะครับเจ้าคณะตำบลหนองบัวหลวงนะครับนี่เจ้าอาวาสวัดเสรีพัฒนานะครับ
ท่านอาจารย์พระครูปริยัติธรรมาภินันท์
ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตาทั้ง
เจ้าคณะตำบลเสียววัดโนนไหล
เลยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าพรรษารองจากหลวงตามาก็เป็น
ท่านอาจารย์พระครูพิสารอาจารคุณเจ้าคณะตำบลจานใหญ่เขตหนึ่ง
นะครับตั้งแต่สมัย นะครับอยู่ด้วยกันวัดบ่อเองนะครับจากนั้นก็มาเป็นรองเจ้าอาวาสวัดบ้านโคบัวรุ่นแรกนะครับนี่
วัดขนาเก่า หลวงพ่อพระครูพิมลจันทวโรภาสเจ้าวาดวัดคล้อเกศสิริท่านอาจารย์พระครูวชระพัฒนวิธานรองเจ้าคณะตำบลสวนกล้วยวัดจำนัน และท่านอาจารย์พระครูศรีวชิระปัญญาคม เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอกันทรลักษ์วัดสิริวราวาสได้นิมนต์ประจำอาสน์สงฆ์สิบรูปและครูบาอาจารย์ที่ได้กล่าวอาราธนามาเจริญชัยมงคลคาถา ในพิธีรับตราตั้งเจ้าคณะตำบลหนองบัวเหลืองขออนุญาตกราบนิมนต์เพิ่มเติมดังนี้ท่านอาจารย์พระครูพิสิทธิ์ธรรมานุยศเจ้าคณะตำบลท่าคล้อวัดหนองคับคา พระอาจารย์พระครูขันติวรกิจเจ้าคณะตำบลสันเม็กเขตหนึ่งวัดนากันตม ท่านพระใบฎีกากรวิพัฒน์ประภัสโร รองเจ้าคณะตำบลท่าคล้อวัดหนองยาว พระอาจารย์พระครูวิสุทธิธรรมาภิรัตน์เลขานุการเจ้าคณะอำเภอกันทรลักษณ์วัดสิริวราวาสท่านพระอาจารย์พระปลัดสมนึกปิยศรีโล รองเจ้าคณะตำบลหนองว่าวัดป่ากุศมิง ท่านอาจารย์พระสมุคำพูนสิริวันโน เจ้าคณะตำบลหนองหางวัดหนองตอ พระอาจารย์พระครูปิยธรรมวิสุทธิ์เจ้าวาดวัดป่าเบญจลักษ์ เจ้าที่การทองสนธรรมโรเจ้าวาดวัดหนองอุดมวนาราม พระอาจารย์พระครูวิจิตรธรรมประภัสเจ้าวาดวัดป่าเพ็กน้อย หลวงพ่อพระครูปทุมกิติคุณเจ้าวาดวัดบ้านเพชร หลวงพ่อพระครูวาทีธรรมกิจเจ้าวาดวัดหนองหิน และท่านพระปลัดถนอมฐานุตโรเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเบญจลักษ์วัดหนองนกเขียนได้ขึ้นอาสน์ด้านหลังพระมหาเถระที่ได้กล่าวอาราธนา มาเจริญชัยมงคลคาถาที่อาสน์นะครับและส่วนครูบาอาจารย์ที่ได้กล่าวอาราธนาขอนิมนต์ฝั่งที่ผมยืนนะครับด้านหลัง ของหลวงพ่อพระครูสุตตวราภรณ์จะมีเก้าอี้จัดรับรองถวายพระสงฆ์ที่ได้รับฎีกามาสวดรับทักษิณานุปทานนะครับซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ หลวงพ่อพระครูศรีลนันทคุณเจ้าวาดวัดคำกลางพระครูสุตตเตชธรรมที่พระสงฆ์บ้านเหล่าอ้อยพระพยนต์ฐานิสโรที่พระสงฆ์ป่าเบญจพรรณ พระอธิการสมรถาวโรเจ้าวาดวัดรังเขียว พระอธิการธนพลมหาปัญโยเจ้าวาดวัดหนองเลิง พระอธิการวันทิตวิริโย เจ้าวาดวัดไผ่หนองแคนพระครูสมุสำรวยสังวโร วัดจันทรังสี พระอธิการพรชัยทิตวีโรวัดโนนเสียงศรี พระอธิการสมคิดกันตสาโรเจ้าวาดวัดหนองประซิว พระอธิการอนุวัฒน์ฐานธรรมโมเจ้าวาดวัดหนองงูเหลือมใต้ พระอธิการวัฒนาอิสวโรเจ้าวาดวัดป่าเขาทนัง พระอธิการโสนจันทธรรมโมเจ้าวาดวัดป่าเลา พระเลิงยานทโร เจ้าวาดวัดเขาทนัง พระอธิการสุรพลอุปสโมเจ้าวาดวัดหนองบัวใหญ่ พระอธิการธีรยานธีรปัญโย เจ้าวาดวัดโนนคุณน้อย พระสมรกิติยาโน ที่พระสงฆ์ป่าสามัคคีธรรมพระธนกรธนากโร เลขานุการเจ้าคณะตำบลหนองหางวัดโพธิราชสามัคคีพระสมุปรเมศสุเมโธ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเบญจลักษ์วัดโนนสำโรงพระชัยโยเชยธรรมโม เลขานุการเจ้าคณะตำบลท่าคล้อวัดหนองทับทา พระประกายประภาโส เลขานุการเจ้าคณะตำบลเสียว วัดโนนไหลพระธนากรชาคโร เลขานุการเจ้าคณะตำบลหนองว่าวัดบ้านเพชรรายชื่อที่ ผมอาตมาภาพได้อ่านเมื่อกี้นะครับขออนุญาตนิมนต์ทางด้าน ทิศใต้ซึ่งจะมีเก้าอี้ รับรองสำหรับพระสงฆ์ที่ได้กราบอาราธนามา สวดทักษิณานุปทานส่วนครูบาอาจารย์ในเบื้องต้น ยี่สิบห้า รูปทาง วัดวัดเสรีพัฒนาพร้อมกรรมการได้นิมนต์ขึ้นประจำบัตรสงฆ์เพื่อที่ได้ประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถา ในช่วงการมอบตราตั้งเจ้าคณะตำบล หนองงูเหลือมซึ่งวันนี้ พระเดชพระคุณพระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษติดศาสนกิจด่วนในการประชุมข้อราชการ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษ เป็นเหตุที่ต้องมอบภาระงานถวายหลวงพ่อพระครูสิริปริยติการรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการดำเนินการในตรงนี้สำหรับวิธีการก็ขออนุญาตแจ้งก่อนที่ประธานสงฆ์จะเดินมาถึง เมื่อ หลวงพ่อผู้เป็นประธาน เมื่อหลวงพ่อผู้เป็นประธาน เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยก็จะได้เจริญพรเชิญท่านประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งก็คือท่านสสธนากิจเวบุญชัย เป็นประธานฝ่ายฆราวาสได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นเราท่านทั้งหลาย ก็จะได้ประกอบพิธีไหว้พระอาราธนาศีลไปตามลำดับเมื่อ ไหว้พระรับศีลเสร็จแล้ว เมื่อไหว้พระรับศีลเสร็จแล้ว ก็จะเป็นพิธีถวายสักการะ ซึ่งวันนี้ก็จะได้ถวายในส่วนของประธานฝ่ายสงฆ์ระดับอำเภอ และก็ท่านประธานฝ่ายฆราวาสได้ถวายสักการะหลวงพ่อผู้เป็นประธานสงฆ์ในวันนี้จากนั้นท่านอาจารย์พระครูสุตวราภรณ์ก็จะได้ถวายสักการะหลวงพ่อผู้เป็นประธานก็คือหลวงพ่อพระครูสิริปริติการและครูบาอาจารย์ ที่ได้เคารพนับถือได้พึ่งบุญบารมี จน ดำรงสมณคุณมาจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งครูบาอาจารย์ที่ท่านอาจารย์พระครูสุตตวรากร ได้
ลำหน่อย
ทำการถวายสักการะต่อจาก หลวงพ่อผู้เป็นประธานก็คือ หลวงพ่อพระครูวิพัฒน์ธรรมสุนทร ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ เบญจลักษ์หลวงพ่อพระครูภาวนากิจจากร รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานวัดเก่าบ่อจังหวัดอำนาจเจริญและหลวงพ่อพระครูสุจิตธรรมาลังการเจ้าคณะตำบลหนองว่า ในช่วงนี้ก็จะเป็นการถวายสักการะเมื่อถวายสักการะเสร็จก็จะได้ประกอบพิธีมอบตราตั้งสืบไปวันนี้หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเบญจลักษ์พร้อมหลวงพ่อผู้เป็นประธานก็คือหลวงพ่อพระครูสิริปริยติการก็ได้เมตตาเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อย เราท่านทั้งหลายญาติโยมก็เตรียมความพร้อมซ้อมความเข้าใจเด้อ
โดยมือกลองคือกันเด้
วิธีการในเบื้องต้นได้แจ้งไปแล้ว หลังจากที่ถวายสักการะเสร็จ ก็จะเป็นงานมอบหน้าที่ท่านประธานให้อ่านตราตั้งเจ้าคณะตำบลหนองงูเหลือม ซึ่งท่านสสธนากิจไพบูลย์ชัยวันนี้ก็จะได้เป็นประธานและเป็นผู้แทนของพี่น้องญาติโยมชาวอำเภอเบญจลักษ์และโยม ชาวอำเภอเบญจลักษ์อ่านตราตั้งจากนั้นก็จะได้นำประเคนข้าวขอไผ่นำถวายหลวงพ่อพระครูสิริปริยติการ หลวงพ่อผู้เป็นประธานก็จะได้มอบตราตั้งเจ้าคณะตำบลพร้อมทั้งพัดยศ ซึ่งทางสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดได้จัดเตรียมเพื่อที่จะมอบปรับพัดให้ตรงตามตำแหน่งท่านอาจารย์พระครูสุตวราธรเดิมปกติได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูเจ้าวาดวัดราชชั้นเอกแต่เมื่อได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลตามระเบียบมติมหาเถรสมาคม มีการปรับให้ตรงตามตำแหน่ง เมื่อได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นชั้นยศก็จะลดลงอีกหนึ่งขั้นจากเจ้าอาวาสวัดราชเอกก็จะเปลี่ยนพัดเป็นเจ้าคณะตำบลชั้นโท ซึ่งวันนี้เป็นพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริปริยติการ ก็จะได้เป็นประธานมอบตราตั้ง เจ้าคณะตำบลในเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอเบญจลักษ์ซึ่งก็คือเจ้าคณะตำบลหนองงูเหลือม เมื่อหลวงพ่อผู้เป็นประธานมอบเสร็จแล้ว พระสงฆ์ในช่วงมอบก็จะได้เจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นหลวงพ่อก็จะได้ กล่าวสัมโมทนียกถา ในการ ทำหน้าที่ในโอกาสตรงนี้
มิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุ